ปลาดุกปลาช่อนเต็มเลยเห็นไหมคะ
โอ้โหนี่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 
แสดงว่าเป็นผู้ที่อยู่ในเขตอภัยทานแท้เนี่ย
ใช่ค่ะ
เขตพยาทานนะแม้กระทั่งกบนะคะ
แบบมีความ
จ้ะ
FC
นะคะปลาไหลก็มีนะ
กบยังมาอาศัยความเย็นในนี้เลยเพราะว่าพื
พบพี่น้องเอ้ยนี่ครับธรรมดา
นะคะ
้นดินชุ่มน้ำมันจะเย็นนะคะ
ไปหาตามท้องไร่ท้องนา นี่มาเห็นอยู่พิษณุโลกพี่น้องเอ้ย
ธรรมดาถ้าอยู่
เอ๊ะถ้าเกิดอยู่กกอกจะเหลือไหมเนาะ
นี่ค่ะนี่ค่ะนกนะคะ
ก็เหลือแล้ว
เนาะพี่น้องเนาะ
นกก็ไม่กลัวเรานะคะ
นี่ค่ะปลาดุก ก็มีปลาดุกก็มีอยู่ตรงนี้ค่ะ
กบก็ไม่กลัวเราอีก
ในเขตอภัยทาน
ปกติกบไม่เห็น
นี่ปลา
ก็มีความ
เรามัน
ก็ว่ายอยู่
สุข
กระโดด
ตรงนี้นะคะทุก
พี่น้องเนาะ
หนีเลย
ท่านเห็นไหมเห็นไหม
อยู่แบบไม่ต้องกังวลใจได้พี่น้องเอ้ย
อยู่แบบสบายใจเลย
แบบโมโมเมเมสบายเลยครับ
อยู่แบบมะเมาะแม่แม่เลยไม่มีสนใจเลยนะปกติมันจะ
พี่น้องเอ้ย
ที่นี่บรรดาสัตว์ทั้งหลาย
โดดไปแล้วเนี่ย
ใจนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นนกพิราบ
เขามีบุญ
กบ
ใช่ค่ะ
ปลา อยู่กันแบบมีความสุขมาก ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาทำร้ายเขา
ปลาพี่น้องก็ดูปลามีนก
เดี๋ยวพี่น้อยจะพาลงเรือนะคะ
สายบุญสายทานของแม่น้ำน่านพี่น้องเอ้ยนะครับ น้ำอันนี้พี่น้องน้ำอันนี้เรา
มีผู้ใจบุญมาปล่อย
ถ้าแบบนี้เนาะอยู่ข้างองค์พ่อปู่ถ้าเป็นแบบนี้จะมา
คนที่ทำบุญก็จะอิ่มบุญนะคะ
ปลาไปปล่อยหลายๆหน้า
ก็จะมีความสุข
คลองหลังบ้านคุณลุงนะครับเราทำเป็น อ่างปลาเนาะ
เดี๋ยวพี่น้อยจะพาลงเรือ พี่น้อยอาจารย์คนึงนิจพี่บรรเพ็ญจะพาลงเรือนะคะ
นะครับว่าดูปลาตะเพียนปลาหยังก็แล้วแต่คือรวมกัน
ไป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 พี่เขาคอยเร็ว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 
เชิญพี่น้องนะครับ โอ้ยตาย ขออนุญาตตั้งขาตั้งกล้องก่อนนะพี่น้องเนก โอ้มีความสุขพอนกครับ เนาะพี่น้องเนาะ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ไปบึงเราท่านพาเราล่องเรือ
อ้าวบ่าวต่อยปิดประตูเลยนะ
จ้ะ
ลงเรือเลย
ค่ะ ก็ไปแค่สะพานใหม่
แต่จะไม่ถึงดีนะครับเพราะว่ามันเขากำลังก่อสร้าง
จ้ะได้ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วเขาอาจจะมีก้อนอิฐมาฝั่งอาจารย์นะครับ
จ้ะ
อาจจะมีก้อนอิฐก้อนหินกำลังก่อสร้างด้านนี้
ช่วยรบกวนใส่นะ
เรื่องที่ ไอ้นี่ก่อน
เพื่อความปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัยนะคะ เราจะใส่เสื้อชูชีพ
ก็ให้อยู่ด้านหน้านิดนึง
ยูทูบเบอร์อยู่แถวหน้าเลยค่ะตรงนี้เครื่องเสียงเครื่องจะดัง
เพราะว่าด้านท้ายมันจะดัง มีการไม่ต้องกลัวนะครับผมเตรียมน้ำตาอย่างดี
โอ้ขอบคุณค่ะ
ถ้างั้นก็จะดู
แต่แป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน
ฮัลโหลค่ะยัง เหรอคะมีมาไหมคะถ้าเป็นพรุ่งนี้เนี่ยค่ะเราจะเหมารอบเมืองอะค่ะ ไหว้พระเก้าวัด
พี่น้อยจะพาเที่ยวไหว้พระเก้าวัดอีกแล้ว
เหรอ เอ๊ะทำยังไงดีนะ ลองเข้ามาไหม วันสองวันอยากไปจังเลยเดี๋ยวพี่น้อยประสานใหม่อีกทีนึงถ้าอย่างนั้นจะเหมาไปไหว้พระเก้าวัดอากาศเนาะ จ้ะได้ขอบพระคุณมากค่ะว่างวันไหน พี่น้อยไปทำจุดไฟไว้ให้แต่ละห้องแล้วแต่ว่าอยากจะรู้จุดแต่ละห้องเอาไว้ตรงไหนรบกวนเข้ามาสักวันหนึ่งนะคะ
พี่นกน้อยเตรียมติดต่อจะเหมารถ ราง เที่ยวรอบเมืองอีกแล้วนะคะ ไปนะคะ พี่นกน้อยพาทัวร์
วันนี้พี่น้องน้อยอยู่วัดโพธิญาณ ค่ะขอเป็นวันศุกร์ค่ะ
พี่นกน้อยพาเที่ยวล่อง
โอเคนะคะ
นี่เรา
เรือแล้ว
นั่งเรืออยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเราอยู่บนเรือนะครับ
ก็ล่องเรือกันนะคะเนี่ย
ทางด้านฝั่งนู้นนะคะเป็นค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะมีป้อมปราการอยู่ทางด้านหน้าด้วยนะคะเป็นค่ายทหารนะคะ
โอ้นี่เป็น ค่าย
อ๋อ
นำรถขับผ่านได้เลยนะครับ มีผนังกั้นน้ำ สารพัดประโยชน์นะครับ โอ
นะคะต้องขอขอบพระคุณด้วยขอบพระคุณด้วยนะคะน้อง
้ สวยงามนะครับ
ลุยครับลุยครับ
อ่ะเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านน้องหลุยนะคะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะ
ครับผม
มาดูแลวัด
โอ้ครับผมขอบคุณนะครับผมขอบคุณ
มาดูแลวัดแล้วก็มาดูแลต้อนรับพวกเราปกติแล้วเรือนี่เขาจะไม่พาไปไหนเลยเขาจะไว้ลอยอังคารแต่ว่าวันนี้ท่านเมตตาพวกเรานะคะได้ขับเรือมาเพื่อจะให้เราได้ชมทัศนียภาพสองฝั่งนะคะของเมือง
มากๆนะครับผม
อืม
พิษณุโลกเพราะรู้ว่าแขกบ้านแขกเมืองเรามาจากต่างจังหวัดนะคะก็อยากได้ให้เห็นภูมิทัศน์ริมแม่น้ำน่าน
เออ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณพี่นกน้อย ขอบคุณอาจารย์วันเพ็ญขอบคุณอาจารย์คนึงนิดนะคะ ที่ทำให้พวกเรา ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนได้มีโอกาส ทุกๆเรื่องในการมาครั้งนี้ของพิษณุโลกค่ะ